สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันนั่นเองนะทุกคน ก็เรามาอยู่กันใน อี พี ที่ สิบสอง กันแล้ว อี พี นี้เราก็จะมาทำฟาร์มลาวานั่นเองเนาะก็มีฟาร์มปั๊มลาวาด้วยก็เลยแบบสนใจ เนื่องจากว่าไปเห็นเขาทำกันเอ้ยก็เลยอยากทำบ้าง คือแบบสามารถทำได้ง่ายๆแล้วเราสามารถแบบเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการเผาแร่อะไรหรือเผาอะไรได้หลายๆอย่าง และสามารถเผาได้นานอีกด้วย ก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมก่อนเลยนะ ก็บอกแล้วเนื่องจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันมานานก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ก็คือแบบเราติดสอบเนาะ เออ ก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิปเลย ก็คือแบบหยุดยาวไปเกือบอาทิตย์หนึ่งเลย อาทิตย์นี้ก็มาลงกันบ้างแล้วกัน ก็สถานที่ที่เรานั้นจะทำฟาร์มลาวาก็คือตรงนี้เลย เนื่องจากว่าไหนๆเราก็มีถ้ำมีอะไรและ เรามาใช้ตรงนี้ให้คุ้มกันเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าดีกว่าจะปล่อยโล่งๆไว้ ก็มันมีในถ้ำเนี่ยมันก็มีทั้งไบโอมอะไรอีกมากมายที่เรายังสำรวจไม่หมด แล้วก็มีแร่อีกมากมายที่เราจะต้องไปขุด ก็อันนี้เราก็ขุดเตรียมไว้นะว่าเราจะแบบเอาไว้แบบเป็นตรงนี้จะไว้เผาของ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มลาวานั่นเองเนาะ ก็เราหินงอกหินย้อยก็ได้ไปขุดมาแล้วก็ในถ้ำเนี่ยแหละมีเยอะแยะมีหลายไบโอมเดี๋ยวไหนจะเป็นตรงทางทางฝั่งที่ไปประตูนรกอีกเนาะ ถ้ำเยอะแยะมากมาย ไม่รู้ว่าจะสำรวจอะไรดีเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะขอไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็จะมาขุดยาวๆเลยแล้วกัน อ่ะ ก็ที่เตรียมเลยก็จะต้องมีหม้อ อะไรเงี้ย หม้อที่เอาไว้นั่นผสมยาเมื่อก่อนที่เรียกว่าไว้ผสมยาเรียกว่าอ่างน้ำ <laughs> คือไม่รู้ว่าเรียกอะไรอะนั่นแหละ เรียกอ่างน้ำไปก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาลาวาด้วย ก็เราจะไปเอากันที่นรกแล้วเพราะขี้เกียจไปเอาใต้ดินเพราะมันแบบ monster เยอะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเอาเหล็กก่อนเนาะนี่แล้วเราก็เผา เผาให้หมดเลยแล้วกันเนาะดีกว่าเก็บไว้ นี่เราก็เผาไว้มั่งแล้ว อ่ะเผาไปให้หมด ก็เราจะต้องใช้เหล็กอย่างสิ้นเปลืองมากรอบนี้ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปคราฟอ่างน้ำเลย อ่างน้ำ อ้าวอ่างน้ำไม่ได้ใช้เหล็กหรอ นี่อ่างน้ำใช้เหล็ก อู้ผ่านเหล็กพอสมควรเลยนะ เอาดีๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาสักแปดอันแล้วกันเนาะ หก เจ็ด แปด เหลือเหล็กกี่อัน เหลือเหล็กสาม <laughs> ไม่นะ คือแบบใช้เหล็กได้เยอะมาก อ่ะ ไหนๆก็ใช้ไปเถอะเนาะ เพราะไงเดี๋ยวเราก็สามารถไปขุดได้อีกเนาะ เอาไปสักสิบเลยละกัน อ่ะ แล้วก็เราก็จะมาดูอุปกรณ์ชุดเราด้วยนะว่าเรามีอะไรพังไปบ้าง อู้ พังเยอะอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราคราฟไอ้นี่ไปด้วย อุ้ย พังเยอะอยู่ เวลาใส่เราก็สามารถกดค้างได้เลยเนาะ โอเค แล้วก็จะเอาเหล็กเก็บไปเลยเนาะ ก็บอกเลยว่าฟาร์มลาวาเนี่ยคือแบบลาวาเราสามารถมาเผาแร่เผาอะไรเผาอาหารได้ และในการเผาครั้งหนึ่งสามารถเผาของได้หนึ่งร้อยชิ้นเลยทุกคน ก็บอกเลยว่าคุ้มค่า และมันก็สามารถเอาไปทำฟาร์มเผาอัตโนมัติได้ด้วย โอเค ก็เดี๋ยวนะ เออ อ่างน้ำเรามีอยู่สามอันหรอ น่าจะพอมั้งนะ เออ ก็เราเร่งรีบหรือว่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเอาใหม่เนาะ ก็จำไม่ได้แล้ว อี พี ที่แล้วเราทำอะไรไปเนาะ อ๋อ อี พี ที่แล้วเราแบบไปเก็บทรัพยากรกันเนาะ เนื่องจากว่าใช้ไปหมดแล้ว ตรงนี้งานเยอะกิจกรรมเริ่มเยอะ และบอกเลยหลังสอบก็คืองานเยอะขึ้นไปอีกเนาะ ก็ <laughs> น้อยเวอร์เนาะ ก็จะพยายามมาลงคลิปให้ได้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค เราเลิกโม เราจะเอาเวลาโมนั้นไปเอาลาวากันก่อนเลยละกัน ก็เราจะมุ่งหน้าไปสู่ประตูนรกเนาะ เออ ไม่ต้องหาลาวา ไหนๆเราก็มีนรกอยู่แล้ว อุ้ย เราว่าเราต้องมาสร้างอารยธรรมตรงเกาะเนี่ยแหละ เพราะว่าละ เพราะว่าเวลามาเราจะได้ไม่เหงาเนาะ โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย ไปไปไป ฟิว แต่แดนเราก็วาร์ปกันมาสู่ประตูนรกนะ ไม่ได้มานานเลย ก็คือยังไม่ได้มาสร้างอะไรต่อเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปเอาลาวา โอ้ย อย่ามองหน้า Enderman นะ เดี๋ยวเราต้องหาทางลงไปเอาลาวา เอ้ย มีทางตรงนี้ด้วยหรอ อ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงหมูปะ อุ้ยทุกคนทำไมสาวน่ากลัว แป๊บ ต่อ จึ๊ด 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 ทำไมมันมี อุ้ย ไปเลย เออ ไม่มีอะไรนะ อย่าเพิ่งมีอะไรนะคะ โอเค อ่ะ ตักไป โอเคนะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะขอวาร์ปกลับบ้าน อุ๊ย ด้านล่างนี้ก็น่าสำรวจนะ อันนี้อะไรอ่ะ ดินอะไรอ่ะ ใช่ดินไอ้หน้า ดินหน้ายิ้มปะ ที่มันเอาไว้ปลูกเนเธอร์แลนด์ เดี๋ยวเราไว้ค่อยมาสำรวจ อุ๊ย ดูสิทุกคน มีคนแคนด้วย <laughs> แต่ว่าแกคัน โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปนะ ที่เราจะทำฟาร์มลาวาเลยละกัน ไปเลย ฟาร์มลาวานี่ก็เป็นฟาร์มลาวาที่แบบใครๆก็ทำได้ แบบบอกเลยว่าวิธีง่ายๆ อะไรไม่ยาก ก็เราไม่ชอบสร้างอะไรยากๆอยู่แล้วเนาะทุกวันนี้ ก็ขอแค่ให้ได้สร้างก็พอ โอเค เดี๋ยวจะมา อุ้ย มาก็พังเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาเอาฝั่งนี้ก่อนเลยละกัน ก็ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาขุดเป็นแบบ เอาเป็นที่อะไรทำที่เผาอัตโนมัตินั่นเองเนาะ โอ้ยพูดเนาะอีกแล้ว สัญญากับตัวเองว่าจะไม่พูดคำว่าเนาะ แล้วก็คำว่าทุกคนเยอะ งงมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะพยายามไม่พูดนะฟังที่พูดเพลินๆนะเราว่าเรามาพูดคุยกันดีกว่านะทุกคน ก็ช่วงนี้ทุกคนนั้นก็คือแบบมีสอบกันไหมเอ่ย ก็คือแบบเราบอกเลยว่ามหาลัยเป็นอะไรที่สอบยากมาก เพราะส่วนใหญ่จะเป็นข้อเขียนล้วน เนาะ ก็ต้องสู้ต่อไป <laughs> แล้วกิจกรรมที่จะรออีกบอกเลยว่าตอนอยู่ปีสี่ตอนแรกคิดว่าจะสบายแล้วเนาะ เฮ้ยไม่สบายจ้ะ หนักกว่าเดิมอีก ในจะโปรเจกต์จบอะไรอีกหลายๆอย่าง ถึงจะทำโปรเจกต์จบไปแล้วก็ยังมีโปรเจกต์จบรายวิชาอีก ก็จะเป็นแบบแตกออกไปย่อยๆ ก็ทุกคนก็บอกเลยว่าใคร ก็ว่าอย่าลืมวางแผนอนาคตกันไว้เยอะๆนะ บอกเลยว่าเครียดมาก อันนี้ก็จะแบบมีเครียดอีกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกงานหรือว่าอะไรอีกก็บอกเลยว่าต้องสู้ต่อไป <laughs> จะรอดไหมปีสี่ปีนี้เนาะ เออพูดน้อยอีกแล้ว ปกติมันไม่ต้องทำให้ใหญ่นะ แต่เราจะเอาไว้เพราะว่าเผื่อแบบอนาคตเอาไว้ได้ทำอะไรอีก ถือว่าเป็นการฟาร์มหินไปในตัวด้วย เนื่องจากว่าทุกวันนี้ขี้เกียจขุดเนาะเออ แต่อันนี้ก็แบบ อุ้ย พังอะ โอเค ไม่เอาไม่ขุดต่อก็ได้ ก็ระหว่างทำนะเดี๋ยวเราจะมาทำการวางบ่อล้างหน้า เอ้ย อ่างล้างหน้า ทุกคนเลยนี้เรียกเล่นๆนะทุกคน จริงๆมันคือคอรอน ไอรอนมันคือแบบบ่อแบบกักเก็บน้ำนั่นแหละ บอกตอนแรกมันเวอร์ชันแรกๆก็จะเรียกว่าบ่อปรุงยาเนาะ ปรุง <laughs> แต่เดี๋ยวเขาเรียกง่ายๆคืออ่างล้างหน้าแล้วกัน โอ้ย ขาดอีก โอ้ย ถ้าเรียงยาวนี่ก็จะสวยเลยเนาะ อ่ะ เราจำเป็นต้องการความสวยงาม ก็ขุดไปอีกสักช่องหนึ่งเลย ก็ทุกคนอย่าขัดใจนะว่าทำไมถึงไม่ขุดแร่อันนี้ เพราะว่า ขี้เกียจ ไม่ใช่อะไร ขี้เกียจเดี๋ยวค่อยมาขุด เดี๋ยวเวลาตกแต่งเดี๋ยวค่อยมาขุดทำให้เป็นแบบพื้นห้องที่มันสวยงาม แต่แค่นี้ก็สวยงามแล้วเนาะ ดูดิแร่ copper เยอะมาก ทำไมไม่เอาถ่านมาบ้างอะ อยากได้ถ่าน โอ้ต่อไปนะก็จะเป็นการ วางอันนี้เลย จึ๊ดจึ๊ดวางหินไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องต่อเติม อุ๊ย ทำไมเราไม่ขุดก่อนอะ มันเตี้ยไปมันต้องขุดสูงกว่านี้นะ แต่เราเอาแบบ ประหยัดประหยัด อ่ะ ขุดไป ว้าย อุ๊ย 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 เราก็ได้เจอกับ กราเวลที่ตกลงมาทับหัวเกือบทำให้เราจมน้ำตาย งงกันนะ ไหน โอ้โห ก็บอกเลยว่าแถวนี้ก็จะเป็น กราเวลล้วนๆ อ่ะ แป๊บนะ มันวางท็อตบนนี้ได้ปะ แป๊บนะ ถ้าเราขุดมันจะโดนท็อต ไอ้นั่นไหมอะ ปกติมันทำได้นะ เออ เลิศ ก็ระหว่างที่เราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนาะ <sighs> ดูดิเป็นรูโบเลยอะต้องอุด นั่นนะปักท็อตไว้ด้วยแล้วก็อุดไป <laughs> น่าเกลียดปะเพราะว่าเดี๋ยว monster เกิดอุ้ย อุดเราต้องแบบสวยงามภายนอกภายในช่างมันไม่ใช่เนาะ เราต้องสวยทั้งภายในภายนอกแต่นี้คือ เราประหยัดงบเออเราประหยัด <laughs> เราขี้งบวัตถุดิบ อ่าแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะเพราะว่าแบบเราสามารถไปดูลาวาหรือว่าเอาลาวาไปวางได้ อืม ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะวางแบบนี้เลยนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาสแลบมาวางแบบนี้ ก็เพราะว่าแบบเราจะได้เอาลาวาวางง่ายๆสามารถแบบตรวจเช็คลาวาได้ นี้เลยอ่ะและต่อไปอันที่เราขาดไม่ได้เลยในการทำฟาร์มลาวานั่นก็คือหินงอกหินย้อย ที่อยู่ในตามเขานั่นเอง ที่อยู่ในถ้ำไม่ใช่เขา นั่นแหละ เป็นหาง่ายนะคือส่วนใหญ่ลงถ้ำก็เจอหรือว่าอะไรลงถ้ำลึกๆก็เจอมันจะเป็นแบบ เป็นไบโอมแบบหินงอกหินย้อยแล้วเราก็เอาหินงอกหินย้อยมาปักแบบนี้เลยตึ๊ดตึ๊ดปักให้ครบทุกช่อง นี่เราเห็นไหมจะมีหยดน้ำหยดอยู่ไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหน เนี่ยน้ำมาจากไหนก่อน เดี๋ยวเกิดเป็นบ่อน้ำอ่ะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็สามารถวางลาวาได้เลยนะ จิ้วเห็นไหม และลาวาก็จะหยดนี้เลยทุกคนและเราก็จะได้ฟาร์มปั๊มลาวามาแบบ ไม่มีจำกัดนั่นเองก็บอกเลยว่าทำแบบเนี้ยเราจนเต็มแล้วเราก็สามารถนำมาใช้ได้แบบชิวๆก็บอกเลยว่า ใครที่แบบต้องการเชื้อเพลิงในการเผาอะไรมากมายไก่กองก็ฟาร์มลาวานี่ก็ควรทำเนาะเห็นไหมง่ายดาย อี พี นี้ อี พี นี้เราก็ไม่มีอะไรมากทำแค่นี้แหละเนาะก็เรามาเน้นสร้างเน้นอะไรแต่จะไม่ค่อยอยากไปอะไรเรื่อยเปื่อยแล้ว นี่เลยอ่ะอันนี้ก็วางตรงกลางก็นั่นแหละเนาะวางให้เต็มเต็มไปเลย นี่ ยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งปั๊มเยอะเนาะแต่ก็บอกเลยว่ามันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรในการเต็มแต่พอเวลาเราไม่ค่อยมีอะไรเผาเดี๋ยวมันก็เต็มเนี่ยเราก็มาเก็บเก็บคึกคึกคึกอะไรเอาวางนี่เราก็เก็บไปเผาเก็บอะไรได้เรื่อยๆนั่นเอง อ่ะโอเคฟาร์มลาวาของเรานั้นก็ complete เป็นที่เรียบร้อย เป็นไงล่ะฟาร์มง่ายๆไหมล่ะก็ใครอยากได้อลังการก็บอกทำเยอะๆไปเลยเนาะใครมีทรัพยากรเยอะก็ทำเยอะใครมีน้อยก็ทำน้อยก็นี่แหละเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเชื้อเพลิงในการเผานั่นเอง อุ้ยดูสิไหนไหนก็นี่นะก็ค่อยมาดูไปเรื่อยๆว่าผลนั้นจะเป็นยังไงเนาะก็มา เอฟ เค อะไร อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปอุ้ยยังมีหินงอกหินย้อย เหลืออยู่ก็ เอาทำเป็นก็สามารถปั๊มน้ำปั๊มอะไรได้ที่มันเป็นของเหลวมันก็จะงอกๆย้อยๆมาแบบนี้ อ่ะโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะขอไป ขุดเหรอเดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกันแล้วก็เราจะมาตกแต่งรอบๆนี้ทำบันไดให้ดีอุ้ยมืดอีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวจะมาทำบันไดทางเข้าให้เรียบร้อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจบไวมากเกินไปเนาะ ก็บอกเลยว่าช่วงนี้มีปัญหากับแอปตัดต่อนิดหนึ่งก็คือต้องเปลี่ยนอีกต้องเปลี่ยนแอปตัดต่ออีกแล้วว่าอาจจะแบบไม่ค่อยชินไม่ค่อยอะไรเนื่องจากว่าแอปที่ใช้อยู่คือเริ่มติดโปรขึ้นเรื่อยๆแล้วคือ คือติดโปรอะไรไม่ค่อยไม่เครียดอะไรนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราตัดแต่ที่เราใช้บ่อยที่สุดก็คือลดเสียงรบกวนนั่นเองก็คือแบบมันเอาเสียงรบกวนคือติดโปรแล้วว่าอุ้ย skeleton ขอให้ขอให้ได้บ่นกับคนดูก่อนได้ไหมฮะค่อยมาค่อยมาหาเรื่อง อืมก็บอกเลยว่าแอปที่เรานั้นใช้อยู่คือเริ่มติดโปรไปหมดทุกอย่างแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเสียงรบกวนหรือว่าอะไรก็บอกเลยว่าตอนนี้คือ fail มากๆเลยไม่รู้แบบจะใช้แอปอะไรดี ช่างมันและกันปัญหาเกิดยังไงก็ต้องย่อมมีทางแก้เนาะยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินการต่อไป โอเคแต่ต่อไปคือถ้ามันมีปั๊มนมได้ก็เลิศเหมือนกันเนาะและ อี เอ็น พี ซี ตัวนี้ไปอยู่อะไรข้างในอ่ะ ฉันขี้เกียจค่ะเป็นไงเราหมูฉันไม่ได้เอาผักมาเลยเดี๋ยวเรามาผสมพันธุ์สัตว์ก่อนอุ้ยไข่ อ่ะมาทำฟาร์มเก็บเกี่ยวผักอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามประสาจรชาวไร่ จึ๊ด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  ยังไม่มีแหละแต่ไอ้นั่นง่ายกว่าแต่เราเริ่มขี้เกียจผสมพันธุ์สัตว์แล้วเนี่ย แต่เราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะเราก็เป็น <laughs> ยังเป็นมังสวิรัติอยู่อะไหนก็มีผักอยู่แล้วก็เอาไป อ่ามาจ้าขยายลูกขยายหลานกันเยอะๆนะ ขยายลูกขยายหลานจ้าอ่ะ ผสมพันธุ์กันเยอะๆออกลูกออกหลานมาเพราะฉันจะได้ออกจากวงการมังสวิรัติ เอ๊เดี๋ยวเราผสมพันธุ์หมูมาดีกว่าเนื่องจากหมูเรามีน้อย นี่เลยเรายังมีมันฝรั่งอยู่นั่นเองโอเคอะ ว้าวเวลเต็มมาเลยเนาะ มาจ้ามาจ้าอ่ะเซอรี่เอาไปเลอรี่ อ่ะเลอรี่ อ่ะเฟอร์บี้อ่ะเทอร์ที่อ่ะอาเชอร์ มีเลยครบคู่ครบแก๊งมีลูกมีหลานนั้นลูกก็ชื่อว่าอะไรไม่รู้เราขอมาดูซิว่าฟาร์ม กระบองเพชรของเราฟาร์มแคคตัส เรานั้นเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว ก็บอกเลยว่าได้ไม่เยอะพอสมควร ต้องการตอนนี้เลยนั่นก็คือถ่านเนาะเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายปลาและนำมาเป็นเชื้อเพลิงในการเป็นเผาผ่านถ่านนั่นเองเนาะเพื่อใช้ในการทำท็อตเพื่อที่เรานั้นจะได้ขยายอาณานิคมของเราไปยังเกาะฝั่งนู้นบ้าง แต่ตอนนี้เราขอเคลียร์ผักก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราต่อไป อี พี หน้าเราจะมาทำเตาเผาอัตโนมัติ เตาเผาอัตโนมัติ เออใช่ เพราะว่ามันดูทำง่ายอยู่ ทำง่ายอีกแล้ว ก็ อี พี เนี้ยจะเน้นแบบสร้างเน้นอะไรไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากว่าทำคลิปแบบสร้างทรัพยากรแล้วคนน่าจะเบื่อกัน เออโอเคเราเข้าใจเพราะมันแบบมันดูไม่มีเป้าหมายอะไรเลย แล้วก็เอนเทนไม่เก่งด้วยสิ เพราะว่าบางวันก็อ่อม บางวันก็ดี บางวันก็บ้า บางวันก็ซึม บางวันก็เศร้า บางวันก็ติด ไม่ใช่เนาะ อันนี้เลย เดี๋ยวมันเรารอให้โตทีเดียวนะ เพราะว่าแบบมันเต็มแปลงแล้วเก็บทีเดียวมันฟินกว่า ก็หลังจากทำเตาเผาเสร็จแล้วได้วางแผนไว้แล้วเนาะ เอ้ยวางแผนไว้แล้ว คือต่อไปเราจะเริ่มไปนอกลู่นอกทางที่ไม่ใช่ประโยชน์กับเรา นั่นก็คือการทำหมู่บ้านจัดสรร ตรงนั้นนั่นเอง เป็นหมู่บ้านที่เรานั้นสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็ให้ปลอดภัยจากซอมบี้ และเรานั้นก็จะทำอาชีพ อาชีพอะไรนะ อาชีพคนขายหนังสือ เนื่องจากว่าเราจะได้อาวุธที่แข็งๆนั่นเอง แล้วก็จะได้ทำที่ขุดที่มันสามารถ drop ของได้ดี แบบยังไงอะ พันธมิตรค้าขายระหว่าง เอ็น บี ซี ชาวบ้านด้วยก็มารอดูกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปไถป่า เอาเชื้อเพลิงแล้วจะไปขยายพื้นที่ก็รอเดี๋ยวเราไปขยายพื้นที่เคลียร์พื้นที่ตรงนั้น นั่นแหละเนาะ โอเคนะทุกคนก็ อี พี นี้ของเรานั้นก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเค อี พี นี้อาจจะมาสั้น กว่า อี พี อื่นนะ เพราะ อี พี อื่นก็คือ ยี่สิบ อัพ ยี่สิบ อัพ แต่ อี พี อาจจะน้อย น่าจะถึง สิบ แน่เลย เพราะว่าตัดช่วง Dead Air ออกอะไรหรือว่าอะไรนั่นแหละเนาะ ก็ อี พี นี้มาให้แบบหายคิดถึงกันนิดนึง เนื่องจากว่าติดสอบไม่ได้ลงคลิปมา หนึ่ง สัปดาห์ ปกติก็คือลงคลิปอาทิตย์ละครั้งแล้วเนาะ แต่ก็มาลงก็คือแบบเนื่องจากหายไปก็เดี๋ยวจะเริ่มแบบอัดอัดเพนไว้ อัดอัดดองไว้ แล้วก็ตัดตัด เพราะว่าเราจะได้แบบตั้งเวลาลงไว้อะไร จะได้มีคลิปลงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอัดเดี๋ยวหลังจากสอบกลางภาคแล้วเราก็น่าจะเริ่มยุ่งพอสมควร ก็โอเคแล้วทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ อี พี นี้ของเรานั้นกับการทำฟาร์มลาวาก็จบเพียงเท่านี้ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย